ตอนนี้ Tipp Thailand กำลังพาน้องออโต้ และทุกท่านไปเบิ่ง
โอ้เดินเองหนูจะเดินเอง
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคายนะครับ อยู่ใน มอขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับ
เอาแม่จูงรถค่ะ
บรรดาพ่อแม่พี่น้องครับนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยว
ครับ
<laughs> เอาแต่ใจ <laughs> น้องๆเขากลับแล้ว
ออกมาแล้วหนูกำลังจะไปนะน้องออกมาแล้ว
เอาข้ามทางรีบๆ
เอาข้ามถนน จะถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ท่านใดสนใจนะเปิด วันอะไรนะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
เหรอ
วันจันทร์พิพิธภัณฑ์จะหยุด อ๋อเหรอ ว่าผมมันยาวขนาดนั้นเลย ซื้อบัตรก่อนค่ะซื้อตั๋วก่อน
วันหยุด คนมาเที่ยวหลายครับ เดี๋ยวจะพาไป ซื้อบัตรกันครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคายวิทยาเขตมอขอนแก่นนะวิทยาเขตหนองคาย ส่วนมากมีสัตว์น้ำจืดนะครับเป็นสัตว์น้ำจืด ในอากาศเย็นนะครับ เด็กไม่เกิน130 เซน30 บาท อายุไม่เกิน15 ปีนักเรียนนักศึกษาแสดงบัตร30 บาทครับผู้ใหญ่50 adult 100 children 50 foreign นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ถ่ายได้อยู่ค่ะแต่ไม่ต้องเปิดแฟลชค่ะ
โอเคครับเชิญครับออโต้พาเพื่อนไปลูกพา
ได้แล้วค่ะบัตร ผู้ใหญ่2 คนเด็ก1 คน130 บาทค่ะ
บอกคนเนี่ย
ค่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบัตรเข้าชมค่ะ ผู้ใหญ่
แนะนำ
50ค่ะวันสัตว์น้ำประชาชนทั่วไปชาวไทยค่ะ
จ้ะ ออโต้ไปเดินขึ้นไปบันไดลูก เดินขึ้นบันได ก้าวเลยก้าวเองเลยเนี่ย
โอโต้ตื่นเต้นไหมเนี่ย ตื่นเต้นไหม โอ้คนเดชุดใหม่ค่ะ
ใส่ชุดรอใหม่ครับ
ชุด cameraman
ก้าวขึ้นก้าวขึ้นก้าวขึ้น
speakerman เอาขึ้นเร็วๆ
พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่9นะ
แล้ว
มีการก่อนเข้าอาคารครับ ข้อห้ามในการเข้าชม ห้ามสัตว์เลี้ยงห้ามใช้แฟลช ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าห้ามสูบบุหรี่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายเปิดทำการวันอังคารวันอาทิตย์นะครับ9 โมงถึง 17 นาฬิกา ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์และวันจันทร์นะครับ ถามเพื่อนที่ชื่ออะไร
โชว์ดำน้ำ เสร็จแล้วครับ
นะ
มาไม่ทันโชว์ดำน้ำเลย
บอก ต้นอะไรต้นนี้ ต้นคริสต์มาส
ต้นอะไรลูกต้นคริสต์มาส
อาคารปรับอากาศนะครับอากาศจะเย็นครับ
เย็น ตัวชมปลาเห็นปลาไหม
ไปทางซ้ายก่อน
ไปซ้ายก่อนนะ
ดูไปเรื่อย โอ้ปลาฉลามก็มีครับ ฉลามขีดครับ โอ้มีทั้งปลาน้ำจืดกับปลาทะเลนะครับ ปลาฉลามครับ
ตื่นเต้นเหรอโตมาครั้งแรก โตยังไม่เคยมามานี่ลูกโตมาดูนี่ลูก
โต้มาดูฝั่งนี้ลูก มีอะไรแนะนำหน่อย
ปลา กระรอก
นี่ปะการังโต้
ลายแดง
เอาโต้นี่ปะการัง
ปลากระรอกลายแดง โอ้ ซื้อปลากระรอกลายแดง
ปลากระรอกลายแดง
ปลากระรอก หนูเห็นไหมมันลายแดงๆเห็นไหม
เป็นปลาอะไรปลาน้ำจืดน้ำเค็ม
น้ำจืด
บอกไหม
เป็นปลาอย่างไม่บอก
ไม่บอกกิน
ไม่บอก
ในทะเลตื้น
อ๋อเป็นปลาน้ำเค็ม
ปลาน้ำเค็ม
พบในเขตทะเล
ไหนนี่เหรอ
ปลากระรอกลายแดง
ตัวไม่ใหญ่ครับ
เดินไปเรื่อยๆลูกมาดูตรงนี้อะไรเนี่ยโต้ ปลาสลิด ตั้งเขียวเหลือง ปลาสลิดเห็นไหม ปลาฉลามเหรอ ฉลามอยู่ไหนเนาะ
ปลาทะเลทั่วไปนะครับเนี่ย Tipp Thailand เคยมาเบิ่งหลายเถื่อ 3-4 เถื่อนะ บ่ไกลบ้านก็เคย ถ้ามา Nongkhai ก็จะมาแวะเบิ่งนะครับ
ปลากด
ปลาอะไร
ปลากดหางแดงลายเสือ
อ๋อปลากดเหรอ
ปลากด
ปลาน้ำจืด
เออปลากด
อ๋อ ตรงนี้มีการปรับปรุงนะครับเนาะ ปรับปรุงนะ มีปลามาโชว์ ปลาตัวเดิม ไปดูปลาใหญ่ไปดูปลาใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ไหมนู่น
ข้างใน
ไปข้างในลูก
ไปดูเลยไปดูเลยวิ่งไปดู
ตื่นเต้นไม่รู้จะดูตรงไหน
ออกจะเป็นมืดนิดนึงนะครับเนาะ
ปะการังเหรอเนี่ย
อะไรปะการังเหรอ อะไร เม่นทะเลว่ะเม่นหรือหอย ตัวอะไร
ตัวอะไรแม่ก็ไม่รู้เม่น
เม่นทะเลหรือปิงทะเล
หรือปิงไม่มีชื่อเลย
ก็ปิงครับปิงทะเลเลย ปลาโตปะ นักท่องเที่ยวมาหลายนะครับเนาะพาลูกหลาน มาเบิ่งสัตว์น้ำนะครับ ปิงทะเลปิงทะเล
ปิงเนาะ ปลาอะไรในตู้นี้เนี่ยปลาลุ่มน้ำโขง
ปลากรายว่ะ
ไก่ใช่ไหม
ปลาลุ่มน้ำโขง
ปลาสะตือ
ปลาสะตือ
น้ำโขงเหรอ
ว่าครับ ตัวใหญ่นะครับ ปลาลุ่มน้ำโขงและสายน้ำสาขา พบน้อยน้อยมากในพื้นที่ธรรมชาตินะครับ ปลาสะตือประเทศไทย ปลาสาปลาสลา ปลาลุ่มน้ำโขงนะครับปลาสลา
ปลาตัวใหญ่นี่แม่ถ่ายรูปเลย ตื่นเต้นก็ไม่รู้จะดูตรงไหนหันหน้าหันหลังเยอะ
เอาเลยชอบตรงไหนดูดูไปดูปลาชะโดหน่อยตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ๆมากเลย
ตัวใหญ่นี่ลูก ถ่ายรูปให้
ปลาเบิก ตัวใหญ่ไหม นะตัวใหญ่ไหม โอ้ปลาตะเพียนก็มี
ปลาอะไร
ปลายี่สกบ่นี่
ปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง เยอะแยะเลย ตัวใหญ่ไหมลูก นี่มันเหมือนปลา
ปลาบึกปลาสวายพวกปลาเทโพ
สวายปลาบึกเนาะปลาเนื้ออ่อนเนาะ
ครับปลาเนื้ออ่อนตระกูลปลาบึกนะครับ
ก็มาถ่ายรูปตรงนี้ไหม มันตกนะ ฮะ ค่ะ
อุโมงค์น้ำครับ
ตกใจ
นักดำน้ำ นักดำน้ำ
ไปบายดิก็
ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนอยู่ในน้ำได้เห็นไหม
สวัสดีครับ
ไปดิ ไปสวัสดีดิ
สวัสดีครับดิ
<laughs> ป่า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 
มา
เดิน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 
แย่ไม่ทันอะไร
นี่ ปลาตะเพียน
ปลาเลยเยอะแยะเลย มองเห็นไหม
ปลานะโอ้ปลาจักชื่อนะครับ ปลายัง ลายปลาปลาตะเพียน ขาวหางแดง พญานาคโดน อลังการนะครับ เห็นไหมปลา
ปลาอะไรต้น
ปลา
เยอะเลย
ทะเลลึก
มองเห็นไหม
ไม่มีอะไรลูกมีแต่พญานาคเห็นไหม เห็นไหม พญานาคตัวใหญ่เห็นไหม เฮ้ยกลัวทำไมป่ะป่ะป่ะ
ปลาบึกใหญ่
ฮะ
ปลาบึกใช่ไหมปลาบึกใหญ่ ปลาอะไร
ปลาบึกไม่มีแสงไฟ มืด
ปลาอะไรลูกปลา
10อันดับปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับหนึ่งปลาบึกอันดับสอง ปลาลาหูกระเบนนะครับ ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ10อันดับนะครับ ได้
อยากลงไปแม่ก็จะถ่ายรูปไม่ถ่าย
โอ้ไม่ถ่ายปะ
เออ ลงไป
นักท่องเที่ยวมาหลายครับวันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ
ช่วงโควิดมันหยุดเนาะ3 ปีที่แล้ว นี่ก็เลย เริ่มปรับปรุงใหม่ก็จะมีป่าบางส่วนที่ โต บางอย่างที่เราปรับปรุงค่ะ
กินนะครับ
บางบอกก็ให้ได้มีป่า
ปลาตะเพียนทอง นี่ครับปลาตะเพียนทองเห็นไหมครับ ปลาน้ำจืด ตะเพียนทอง
โอ้นี่ปลาอะไรนี่ ปลาสีเขียวโอ้ตัวใหญ่เนาะ
ปลากา
ปลาอะไรลูก
ปลากาไม่ใช่ช่อนทะเลบ่ ช่อนในอเมซอนบ่นี่ฮะ ใช่ไหม
แม่น้ำซิปปี้ซิปปี้
มิสซิสซิปปี้ในอเมริกา
เนาะ มิสซิสซิปปี้
ปลานิล
มาแม่ถ่ายรูปให้ไปยืนก่อน โอ้ยกลัว
ประวัติปลานิลเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรก โครงกระดูกปลาบึกตัวใหญ่ โคตรเป็นไงนะครับนะพี่น้อง ตัวใหญ่ เคยจับได้แม่น้ำโขงนะ200 กว่าโลยังมีนะครับ ปลาบึกที่เหงือกปลา ออโต้พาทุกท่านมาเบิ่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับนะอยู่หนองคายครับ มอขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายครับ อันนี้ปลา ก็เริ่ม ผมเริ่มแล้ว เป็นปลาน้ำจืดนะครับเนี่ย ปูนปลาขาวปลายี่สก นี่ปลายี่สกครับ ตัวใหญ่ ยี่สกนี่ปลาอะไรเนาะนี่ตัวใหญ่ครับ
มันจะล้มนะ
ปลาตะเพียนขาว ปลาเปกูเผือกครับ เป็นปลาลุ่มน้ำอเมซอน
มันจะหลามไม่มี
แม่น้ำ โอริ โนโค
ที่ตรงไหน
ในอาร์เจนตินานะครับ ปลาของทวีปอเมริกาใต้ครับ ปลาน้ำจืดของไทยครับ บอร์ดไอปลาน้ำจืดของไทยครับผม มีทั้ง สูญพันธุ์แล้วก็บ่สูญพันธุ์นะครับนะ จากธรรมชาติ ลองพิจารณาเบิ่งครับ พาไปเบิ่งมุมเบิ่ง
ไม่รู้จะไปทางไหนตื่นเต้น
นะ
ตื่นเต้น
จะไปไหน
จะไป
พอยังพอยัง
ยัง
ยังให้เดิน
เอาทางนี้ได้ไหม อันนี้ปลาอะไรเนี่ย โอ้นี่ปลาอะไรตัวอ้วนเนี่ยปลาอะไร
ปลาสวายไม่ใช่นี่ไม่ใช่ปลาสวายปลาอะไร นะครับเพื่อ
ค่ะ
คลิปสุดท้ายครับ
ค่ะ
ด้านล่าง
เราจะไปทางไหนไปทางออกแล้วเราจะเจอทางออกแล้วตรงนี้เป็นทางออก ออกไหมลูกออกไหม ห้องน้ำน่าจะทางออกตรงนี้นี่ไงห้องน้ำ
รอ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ เอาไปดูตรงนี้ไป ฮะ ไอ้มีของเล่นด้วยทางออกมีของเล่นด้วย อ๋อมุมจะมีมุมด้วยมุมนี้เป็นมุมอะไรเนาะ ขายขนม อ๋อตรงนี้จะเป็นเครื่องมือการทำประมงพื้นบ้าน ใช้นะคะ ภาษาอีสานก็ให้กระไซอุปกรณ์ดักจับสัตว์นะคะไซใหญ่กับไซใหญ่ มีแหน้ำค่ะ แห อันนี้ไฟ มีแหจับปลามีสวิง ค่ะมีลอบ อุปกรณ์จับสัตว์ อันนี้กระจันนะคะ บ้านเขาเอินจันดักปลาค่ะมีของ มีสวิงมีซุ้มค่ะ ตุ้มค่ะตุ้มใหญ่ค่ะน้องก็เห็นบ่ค่ะ อ๋อโต้อยากไปไหนแล้วลูก
ไปซื้อขนม
อ๋อโต้อยากไปซื้อขนมแล้วอ่ะโต้หันหน้ามาลาเพื่อนๆก่อนลูก โต้ เดี๋ยวมาลาเพื่อนๆก่อน โต้มาลาก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคลิปเที่ยวสัตว์ คลิปมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับด้วยหันหน้ามาสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ